เกาะติดขอบตาชั่งนะครับ เมธาเกาะติดขอบตาชั่งนะครับ วันนี้ที่เวทีมวยช่อง 7 สีนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับในด้านของวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ วันนี้นอกจากจะมีมวยดีๆที่ช่อง 7 สีแล้ว วันนี้ก็ถือเป็นวันที่เราจะต้องลุ้นกับในด้านของลอตเตอรี่ แล้วก็ลุ้นในด้านของหวยนะครับ วันนี้ท่านใดที่เข้ามากดติดตามกดแชร์ให้เมธานะครับก็ขอให้ถูกหวยนะครับบนดินและใต้ดินกันทั่วหน้าเลยนะครับ ในด้านของวันนี้นะครับมวยไทย 7 สีนะครับก็มีคู่มวยนะครับจัดได้น่าดูนะครับทั้ง 4 คู่นะครับ คู่แรกนี่แสงศักดานะครับ วันนี้บอยท่าฉางนะครับ วันนี้ก็จะเจอกับทางยอดขุนพลนะครับสพงษ์อมรนะครับ คู่แรกนะครับ คู่ที่2นะครับ Facebook นะครับนวพลนะครับหัวงามนะครับ เจอกับทางเจ้าอดัมนะครับสอเดชพันธ์นะครับ คู่ที่2นะครับและคู่ที่3ครับเพชรหนึ่งนะครับ เจอกับทางทศกัณฐ์ช้างนครศรีนะครับ และคู่เอกวันนี้คัมแบ็กเจอกับทางปาฏิหาริย์นะครับ4คู่นะครับกับไปด้านของมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์นะครับที่ 16 กุมภาพันธ์วันหวยออกนะครับ วันนี้นะครับวันหวยออกนะครับ แจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับคู่มวยครับคู่1แสงศักดานะครับปอยท่าฉางเจอกับทางยอดขุนพลสพงษ์อมร114 ปอนด์นะครับคู่ที่2 Facebook นะครับนวพลนะครับฟาร์มมัวงามนะครับเจอกับทางนะครับอดัมสอเดชพันธ์109 ปอนด์คู่2คู่ที่3ครับวันนี้นะครับเพชร1นะครับเพชรมวยไทยวันนี้เจอกับทางทศกัณฐ์ช้างนครศรี117 ปอนด์และคู่เอกวันนี้ครับคัมแบ็กทีเคยุทธนานะครับแลกเดือดกับทางปาฏิหาริย์นะครับป๋าโดอยุธยานะครับ130 ปอนด์นะครับกับไปด้านของมวยวันนี้นะครับ ในด้านของข้อมูลสำคัญสำคัญข้อมูลพิเศษ ท่านสมาชิกใหม่ VIP และท่านสมาชิกเก่า VIP ทั้งรายปีและรายเดือนวันนี้รอฟังในสายนะรอฟังในสายเมื่อวานนี้ช่อง 3 4 คู่วินนะครับเมื่อวานช่อง 3 4 คู่วินสมาชิกบวกหลักหมื่นหลักแสนกันทั่วหน้า เมื่อวานนี้นะครับช่อง 3 4 คู่วิน สมาชิกบวกหลักหมื่นหลักแสนกันทั่วหน้านะครับ วันนี้นะครับผมเมธาก็จะมีข้อมูลให้ท่านสมาชิกกดเลทแทงเลทยามเช้าเหมือนเดิมนะครับ ข้อมูลสำคัญสำคัญ ข้อมูลพิเศษพิเศษนะครับ ท่านสมาชิกมวยหูเมธาระบบ VIP รอข้อมูลนะครับดีๆ ในสายได้ครับเป็นนั่นของวันนี้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ต้องการลายเสียงมวย ต้องการฟังลายเสียงมวยก็สามารถติดต่อสมัครได้นะครับในกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 นะครับลายเสียงมวยนะครับ มีให้ฟังกันทุกวันนะครับท่านใดที่ต้องการลายเสียงมวย ข้อมูลมวยหน้าเล่นมวยหน้ารอง ข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศก็สามารถฟังได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 นะครับช่องทางการสมัครนั้นอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่าง หรือทักแชทหาผมเมธานะครับกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 นะครับ ดีแน่นอนกับไปด้านของเรื่องมวยและเรื่องฟุตบอลผมเมธาการันตีนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ เวทีมวยช่อง7สีนะครับกับวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์วันหวยออกนะครับ วันนี้รอข้อมูลดีๆในสายนะเมื่อวานนี้นะครับช่อง 3 4 คู่วิน จังหวะต่างคนต่างเต้นนะครับ มีข้อมูลดีๆ มอบให้ช่อง7สีมีให้เหมือนเดิมนะครับ ต่างคนต่างเต้นนี่มีข้อมูลดีๆให้เหมือนเดิมนะครับ ท่านสมาชิกเก่านี่รู้ดีเลยนะครับ เมื่อวานนี้ช่อง 3 4 คู่วิน เมื่อวานช่อง 3 4 คู่วิน วันนี้ช่อง7สีฟังเมธาดีๆ มีข้อมูลให้นะครับ วันนี้ฟังเมธาดีๆนะครับ ส่วนในด้านของมวยหูนะครับ ผมรับแต่รายเดือนเท่านั้นนะครับ รายวันรายสัปดาห์ไม่เคยรับและไม่รับเด็ดขาดนะครับ รายวันรายสัปดาห์ผมไม่รับเด็ดขาดนะครับ รับแต่รายเดือน VIP นะครับ รับแต่รายเดือน VIP นะครับ 1,500ขึ้นไปนะครับ1,500ขึ้นไปรายเดือน VIP 1,500ขึ้นไปนะครับ รับรายเดือน VIP ระบบรายเดือน VIP เท่านั้น1,500ขึ้นไปนะครับ รายวันรายสัปดาห์ไม่รับเด็ดขาดนะครับ ส่วนในด้านของรายเสียงนั้นสามารถฟังได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยก168ที่เดียวเท่านั้นนะครับ รายเสียงนั้นฟังได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยก68ที่เดียวเท่านั้นครับอ่ะประมาณนี้นะวันนี้เดี๋ยวรอฟังข้อมูลดีๆในสายวันนี้มีข้อมูลพิเศษให้นะครับกดเลท2ตัวเหมือนเดิมมวยไทย7สี